Let's get it! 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 Let's go!
สวัสดีครับ วันนี้ก็จะโอ้ รู้สึกถึงความแหลก What the What the fuck เฮียโคตรแหลกอะ
ยิ่งใหญ่
เจ็ดวันนี้นะฮะ นี่นี่นี่คลิปคลิปต่างๆนะฮะ ที่ผมทำผ่านมาแล้วนะฮะ เดี๋ยววันนี้จะมาผ่าตัดสมองกัน นี่ฮะ เล่นถึงเนี้ยโหเกมแม่งโคตรกระตุกเลย เอาไหมไหมฮะ เอาหมองมาเล่น เออ เอาไงดีวะ เราต้องเล่นแบบโหดร้ายนะฮะ แน่ หนึ่งสอง ไม่ไป หนึ่งสอง โอ้ยโหดร้าย
เลือดเลย
เลือดพุ่งครับเลือดพุ่งครับ
เจอหมออย่างนี้ลาออกดีกว่า
นะฮะ นี่ฮะเอาเข็มฮะเข็มหยิบขึ้นมาฮะ จิ้มแม่ง จิ้มแม่ง ทำอะไรกูเนี่ย โอ้โห ไม่ได้นะฮะขวานแม่งโหดร้ายเกินไปนะ เอาสว่านเนี่ย สว่านดูเป็นงานเป็นการ
นาฬิกาหลุดมือเลยทีเดียว
นะฮะ ค่อยๆฮะ อึด
ไม่โดน
นี่แอะแอะ ค่อยๆหันฮะค่อยๆหันข้อมือลงอุ้ยเชี่ยแม่ง
คุณนี่ช่างโหดร้าย
นี่นี่ เหี้ยโคตรโหดเลย สัตว์หมอเหี้ยเนี่ย
เอาขวานวางไว้ตรงคอคนไข้ด้วยนะ
นะฮะคนที่มันบ่นอยู่ก็เพื่อนผมเองนะฮะ อย่านะฮะอย่านะฮะ เดี๋ยวผมเสียสมาธินะฮะ โอ้ยเหี้ยสว่านแม่ง เอ้ย เหงื่อเข้าตาฮะ เอ้าทำไม
คนไข้ขยับตัว
เจ็ดโดโคตรโหดเลยเจ็ดแม่หมอหาอะไรเนี่ย เออโอ้ยเหี้ยแม่งจ่อเข้าไปในสมอง
คนไข้ขยับตัวลงไปครับข้างหนึ่งแล้วขวานวางไว้ตรงคอ
<laughs> นะฮะเพื่อนผมมันก็บ่นอย่างเงี้ยมันก็บ่นของมันไป เอ้ยเหี้ยเหี้ยเหี้ยตายห่าตายห่าเอ้ยเอ้ยสว่านแม่งไม่ยอมหลุดไอ้เหี้ยเอาสว่านออกไป เอ้ยเอาเอาสว่านออกไปเดี๋ยวมันตาย เข็มกูอยู่ไหนเข็มเข็ม ฉีดนะฮะเข็มเขียวเอาไว้เพิ่มเลือดนะฮะ คือคือมันไม่ได้เพิ่มหรอกคือมันหยุดนะฮะ อือนี่เห็นไหมฮะมันจะหยุดได้ ส่วนเข็มสีฟ้ามันจะทำให้เลือดมันพุ่งนะฮะพุ่งกระฉูดเลยเลย นี่ฮะจริงๆจริงๆเราจริงๆแล้วด่านนี้เราต้องใช้อันนี้นะฮะ เมื่อกี้ผมเอาไปเล่นๆงั้นแหละถ้าผ่านมันก็โคตรฟุกเลย นี่ฮะมันจะแบบพอดีเด้เลยนะฮะ ต้องค่อยๆนะฮะต้องค่อยๆลง ไม่งั้นเดี๋ยวเลือดมันจะ พุ่งนะฮะ มันต้องค่อยๆ นี่เลือดแม่งเต็มมือกูเลย อุ้ยเชี่ยอุ้ยตายห่า ไอ้เหี้ยคอมก็ตกไอ้เลว เอาใหม่ฮะเอาใหม่ไม่ได้ไม่ได้ทีนี้เราจะเล่นดีๆแล้วนะฮะ ขวดแม่งบัง นะฮะ อุปกรณ์จริงๆนะฮะต้องใช้ ต้องใช้ ไอ้จิ๊บแม่งคว้าไม่ทัน เหงื่อก็เข้าตากูดีจัง เฮ้ยอย่าเพิ่งหล่นเว้ย ปั๊บ เสียงโคตรโหดร้ายเลย เจอเจอเจอเอ้ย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  เจอเจอเจอเอ้ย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 อันนี้เราจะเล่นดีๆแล้วนะฮะ ไม่ได้ฮะคลิปนี้เราต้องผ่านนะฮะ เพราะว่าตั้งแต่เล่นมากูไม่เคยเล่นผ่านเลยตอนกูแคสเนี่ย แม่งแต่ตอนเล่นเฉยๆแม่งเสือกผ่านเฉย ไม่ได้นะฮะอย่างน้อยเราต้องมีทักด่านหนึ่งที่เราเล่นผ่านนะฮะ เอ้ย อืมอืมแม่งเสียวเสียวไส้เสียวไส้เออ เอ้ยเจอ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  แต่ช้าแต่ เออนี่ไงนี่ไงบอกแล้วหมอเอิร์ธเขาเซียนจริงนะฮะ เอ้ยหลุดดิ ไม่หลุดว่ะ แล้วกูจะทำไงกับไอ้นี่ดี เอาแล้วไง แม่งเสือกไปติดบั๊กอีกไอ้เหี้ย ทำไงดีอะ เปลืองเวลาด้วยไอ้เหี้ยแม่ง คิมแม่งเนี่ย ทำไงอ่ะ มันติดอ่ะ ช่างมันแล่น อุ้ยเฮียเฮียเฮียแม่งผ่าไปในสมอง อุ้ยเฮียอุ้ยเฮียเฮียเฮีย นะฮะเพราะไอ้กระดูกเลวนี่นะฮะทำให้ผมกะระยะไม่ถูก เชื่อผมเหอะตายห่าแน่ไอ้เฮียเนี่ย เฮ้ยอย่าเพิ่งเดี๋ยวเรายังไม่อยากล้วง นะฮะอันนี้จะเป็นเคสแรกที่เราจะทำผ่าหรือเปล่า หาเข็มเขียวเข็มเขียวหยุดเลือดมันก่อนเดี๋ยวมันจะตายห่าซะก่อนนะฮะ เฮ้ย การลงไปแต่ละทีมันจะ กำหนดด้วยนะฮะมันคล้ายๆเหมือน damage นะฮะถ้าเกิดคนยิ่งเหวี่ยงแรงมันก็จะ มันก็จะหยุดเลือดเร็วขึ้นนะฮะถ้าเกิดคุณเหวี่ยงเบาๆมันก็ ทีละนิดทีละนิดนะฮะ ส่วนถ้าเกิดติดลบสัก คือเลือดมันลดสักประมาณ ร้อยเงี้ยแล้วคุณไปจิ้มแบบแรงๆทีนึงอ่ะแต่มันคงไม่ถึงหลักร้อยอ่ะสักสามสิบยี่สิบก็ถึง จิ้มแรงๆไปทีเดียวตายเลยเลือดเหลือเลือดเลือดลดเหลือศูนย์ฮะไม่ได้ คือคือเลือดไหลเลือดไหลเหลือศูนย์นะฮะไม่ใช่เลือดเหลือศูนย์ อ้าว เฟซบุ๊ก มาเลยตอนนี้ อ้าวเหี้ยแม่งการตัดกระดูกอะไรมันจะยากขนาดนี้ เอ๊ะ ตัดสมองดิ เอ๊ะก็กระดูกเหมือนกันนะวะ นี่กูพูดคนเดียวเนี่ย ตายห่าแล้วจะทำไงดีเนี่ย เออแค่นี้ก็พอแล้วมั้ง เฮ้ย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 อย่าทำ คนไข้กูนะ อ่านี้เราก็ถึงเวลาอุ๊ ล้วงนะล้วง อ้าวเหี้ยกำมือติดบั๊กอ้าวกำ กำมือติดบั๊กอ่าหายติดแล้วนะฮะ ผลักไปเลยโอเย่ ผลักไปเลยผลักสมองไปเบยโอเย่นะฮะ แล้วก็เอามีดนะฮะ เราต้องเอามีดอันยาว เนี่ยกูได้อันสั้นมาเฉย โอ้โอ้โอ้ต้องค่อยๆนะฮะ กรับ กรับดิ กรับ กรับแอบหลุดละ นะฮะต่อไปก็เอานาฬิกากูออกมานะฮะมันจะเอานาฬิกาแทนกูเป็นสมองมันหรือไง โหแล้วจะทำไงดีอะ ทำยังไงดี นาฬิกากูออกมาไม่งั้นภารกิจกูไม่คอมพลีทนะ เลือดกูเริ่มไหลหมดตัวแล้วเนี่ย อึ๊บ ก็หยิบนาฬิกามาแล้วได้ไม่อย่างนี้เลยเหรอ ไม่ได้ละ โอ้โหการหยิบนาฬิกาถ้ามันจะยากขนาดนี้แล้วก็นะ ปึ๊บแอะ คือ กูจะหยิบนาฬิกากูยังไงวะ เฮ้ยได้แล้วเว้ย ภารกิจกูสำเร็จแล้ว บัดแหมผ่าตัดสมองมันง่ายนะฮะ มันก็เลยง่าย อย่าหลุดนะหลุดทีนี้กูภารกิจล้มเหลวเลยนะ เชี่ยกูเสียวหล่นว่ะ อ่ะหนึ่งสอง แอะผ่านแล้วอ้า แหมสำหรับคลิปนี้ก็จบแล้วนะฮะโอเคฮะแค่นี้พอนะฮะ เออ โอเคนะฮะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดี